สวัสดีค่ำคืนอันมืดมิดนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมวิธีการถอดข้อต่อหัวฉีดนะครับ เผอิญมันมีรถลูกค้านะครับ สตาร์ทแล้วไม่ค่อยจะติดนะครับ มันจะมีน้ำมัน ซึมๆออกมานะครับ มันดัง บางครั้งลูกสูบดังกึกกึกกึก เหมือน ระบบน้ำมันมันไม่ฉีดนะครับ มันแบบขาดขาดเขินๆ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการถอด ข้อต่อหัวฉีดนะครับ มาดูกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดสายพวกนี้ออกนะครับ มันเกะกะ ตัวนี้นะครับมันจะมีน้ำมันซึม เราจะทำการ ถอดออกมา ขอซูมภาพนิดนึงนะครับ เพื่อ ความคมชัดของวิดีโอนะครับ ถอดซ็อกเก็ต สายไฟนะครับ จากนั้น ก็ใช้ คีมของเรานะครับ ถอดสายไฟ ไว้ไม่ใช่สายน้ำมัน แล้วก็อีกฝั่งนะครับ พอได้จังหวะในการถอดแล้วนะครับ ก็ สไลด์สายน้ำมันออกมาอย่างนี้ มานี้ อีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับ สไลด์ออกไปเลย โอ้โหแน่นมากนะครับ ระวังมันหักคานะครับไอตัวนี้นะครับ นี่คือข้อต่อหัวฉีดนะครับ ต้องระมัดระวัง ทำกับเขาเบาๆด้วยนะครับ ไม่งั้นงานงอก ค่อยๆขยับขยับแบบนี้นะ อึ๊บเห็นไหมฮะ ออกมาแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือมันจะหมุนได้นะครับ มันจะเป็นหมุนได้อิสระ ข้างในจะมีลูกโอริงลูกยาง นะครับ ที่ล็อกไว้อยู่นะครับ ประมาณนี้ มันจะมีกิ๊บล็อกเป็นเหล็กตรงนี้นะครับ ค่อยๆดึงขึ้นมานะครับ มันมีล็อกอยู่นะครับ เบาๆนะครับ โอ้ย โอเค ออกมาแล้ว นี่นะครับ กิ๊บล็อกหัวฉีด กิ๊บล็อกข้อต่อหัวฉีดนะครับ เก็บไว้ดีๆนะครับ จากนั้นก็ทำการใช้มือเรานะครับ ดึงขึ้นมาเลย ดึงตรงๆนะครับ ปึ๊บ มาแล้ว แค่นี้เองนะครับ วิธีถอดข้อต่อหัวฉีดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่ที่เราซื้อมาใหม่นะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ